สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะช่างหนุ่ม INTO1 เธอ ซึ่งเพลงที่ปล่อยวันนี้เหมือนเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ 2565 กับหนุ่ม INTO1 กับเพลงที่มีชื่อว่า Winter Fairy แค่ชื่อเพลงก็รู้สึกว่าต้องมีความเพราะแน่นอนเธอ แล้วต้องขอบคุณน้องๆที่คอมเมนต์คลิปที่แล้วบอกว่าที่ตอนนี้อัลบั้มหนุ่ม INTO1 ได้มีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้มีการเปิด pre-order อยู่ เพราะฉะนั้นก็พี่ก็ไปตามซื้อแน่นอนเธอจะบอกว่าตกข่าวหลายเรื่องมาก ด้วยความที่มีงานเยอะตอนช่วงปลายปีด้วย พอเข้าทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อ่านทุกอย่างละเอียดมาก ก็เลยตกข่าวไปหลายเรื่องมาก ถ้าพี่สั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ของมาเมื่อไหร่จะมาเปิดให้คนดูแน่นอนเธอ แต่วันนี้เลิกงามยามดีเรามาฟังเพลง Winter Fairy เลยเธอ มาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า ดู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  นางฟ้าในฤดูหนาว โอ้ เปิดมาก็มีความรู้สึกว่ามีความแบบ มี story อันนี้แป๊บนึงนะ ดูก่อน จะบอกว่าอะไรปะดิวอี้คือดีงามมาก โอ้ แค่ท่อนประสานเสียงท่อนแรกก็คือแบบปลุกแล้วอะ
还好吗？你有没有
ดิวอี้มาถึงท่อนแรกคือขนลุกเลยเธอ โอ้
只是
พี่ SANTA ใส่แว่นคือดีงามมาก
默默离开好吗？跌倒
เบาเสียงหน่อย เดี๋ยวกลัวโดนลิขสิทธิ์เธอ เบาหน่อย
明早了
โอ้
出发吧。
เสียงคือดีน้องนาย
好吧，
โอ้ยเธอเสียงน้องนายคือเพราะมาก
愁眉苦脸不接电话，走向前，接近我，
มิก้าคือดี
在未来等待你的我啊，不管昨天明天，
โอ้พาทริก
我们只爱今天。
คือตอนนี้ดูแต่หน้าโฟกัสนักร้องมาก ไม่ได้อ่านดูซับไตเติลด้านล่างเลย พี่ป๋อหล่อมาก
自己好好唱唱吧。
ชอบทรงผมหลิวยี่มากคือดีงามมาก โอ้ยประสานเสียงคือดี เคคือน่ารักมากลูก โอ้ยมิดยูนะ เพลงนี้เหมือนฉันเป็นแบบ เหมือนอยู่ในแบบว่าสวงสวรรค์เลยอะ
起床了
โอ้ยเขาหล่อมาก
不是又天亮
โอ้ยโต ก็ลูกมองแม่กันดิ
快醒醒
พี่เคดี
太阳我们再等一下，
ตอนนี้ฉันเคลิ้มมาก
是这么长大，很快就
โอ้ตายตายตายสายตาพี่กะโอ้สายตาสายตาโอ้ my god
记我们该忘记的。好啦，好啦，
คือมีความอบอุ่นน่ะ
是
เหมือนประมาณว่าข้างนอกหนาวอ่ะแต่ข้างในคือแบบว่าพวกผมเนี่ยให้ความอบอุ่นกับทุกคนได้แน่นอนเลยประมาณแบบเนี้ย
我们认为了不起的
โอ้ยน้องนายลูกน่ารักมากอยากหยิกแก้มลูกมาก น้องเจีย
又在笑我们啊，
แมวเหมียวของแม่
管他们
เด่นโมดี
我们
จริงๆป่ะเรารู้สึกว่า
唱唱吧。
พอยิ่ง comeback ยิ่ง comeback หรือมีเพลงปล่อยมาทุกครั้งภาพโปรโมทอะรู้สึกว่าแต่ละคนน่ะเริ่มแบบเขาเรียกว่าจับจุดเกี่ยวกับว่าทรงผมอะไรต่างๆดูแบบเข้าที่มากๆเลยอะ
就这么简
แต่เอาจริงๆถูกใจทรงผมหรือวี่มากอะ แต่คือท่อนฮุกประสาทเสียงที่แบบโอ้ตายตายคือเคลิมฮ่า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 
过去都过去了，未来还
สายตาแพทที่คือทำลายล้างแม่มาก
谁也不许错过那个。
เธอฉันถูกใจหลิววี่มากทรงผมทรงนี้คือแบบชอบมาก โอ้ยค่ะ เธอฉันดูฉันเคลิ้มฮ่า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  อือหืออือหือ โอ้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  ตอนแบบว่ามีซีนหันหน้าเข้าหากันเป็นอะไรที่แบบน่ารัก โอ้ยเธอถ้ามีพี่ลิกิด้วยนะ perfect เลยอ่ะโอ้ยเอาดีๆเอาดีๆยังไง มีเลยเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย เขาเรียกว่า transition ต่างๆดีมากนี่ไง ข้างนอกหนาวแค่ไหนคือพวกผมให้ความอบอุ่นแบบว่าให้ความรู้สึกอบอุ่นกับพวกคุณได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเธอ ทุกคนเอาจริงๆป่ะไม่ใช่เล่นๆเลยเพลงเนี้ยมีความเคลิ้มมากๆเลยนะฉันฟังฉันรู้สึกว่าเคลิ้มเหมือนประมาณแบบว่าฉันไปนั่งอยู่ตรงโต๊ะอะไปนั่งตรงโต๊ะแล้วน้องๆอะร้องเพลงให้ฉันฟังอยู่คือมีความเคลิ้มความรู้สึกอินด้วยมากๆเลยอะแล้วเพลงนี้จะบอกว่าประเทศบ้านเราถึงจะเป็นหน้าร้อนใช่ไหมแต่ก็มีอากาศหนาวในยามเช้าแล้วคือพอได้ฟังเพลงนี้มันเหมือนเป็นแสงไฟอุ่นๆที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นได้แม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ยามเช้าที่หนาวเย็นแต่ก็เป็นยามกลางคืนที่แบบเย็นจากแอร์ด้วยเธอก็อบอุ่นได้เธอเพราะฉะนั้นก็ Winter Fairy ดีงาม มากๆ ยกนิ้วให้อีกแล้วกับหนุ่ม INTO1 บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆ และถ้าได้อัลบั้มมาเมื่อไหร่แม่กรี๊ดแม่กรี๊ดแม่กรี๊ดมาเปิดทุกคนดูแน่นอนจริงๆคลิปที่แล้วมีน้องคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่ reaction รายการที่หนุ่มๆอ่ะเพิ่งไปออกรายการปลายปีมาใช่ปะแต่ปรากฏเลยว่าด้วยความที่ปลายปีอยู่บ้านเธอรู้สึกว่าโอ้อยากดูก็เลยดันกดดูไปซะก่อนก็เลยไม่ได้ reaction เธอแต่บอกว่ารายการนั้นท่าเต้นต่างๆคือแบบ เยี่ยมอีกแล้วเธอ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครรักหนุ่ม INTO1 ก็อย่าลืมฟังเพลง Winter Fairy แล้วก็กลับไปฟังเพลงเก่าๆน้องๆด้วย ทั้งเวอร์ชัน MV เวอร์ชัน stage เวอร์ชันเบื้องหลังต่างๆ ก็ไปตามเก็บตามดูไปให้กำลังใจน้องๆทุกรายการเลยเธอ แล้วก็ทุกเพลงที่น้องปล่อยออกมาด้วย เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเรา แล้วคลิปหน้าถ้าหนุ่ม INTO1 มีเพลงใหม่ๆอีก หรือว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆอีก เราก็จะมา reaction ให้คนดูแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเรา เราคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือจะ reply เพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะ บ๊ายบาย